สวัสดีครับ ชื่อดิชพงศ์อุสมาครับ ชื่อเล่นดิสครับ มาจากโรงเรียนทับปุดวิทยาจังหวัดพังงาครับ ก็กิจกรรมวันนี้ก็ได้มีการ play test ครับ ลองเล่นเกมของเพื่อนกลุ่มอื่นที่ได้มีการ brainstorming มา แล้วก็ได้มีการทดลองเล่นเกมต่างๆ ทั้งของกลุ่มของตนเองกับกลุ่มของเพื่อนครับ แต่ละเกมก็มีความสนุกครับทำให้เราเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำเกมในการแบบเห็นข้อบกพร่องต่างๆ ในการไปพัฒนาเกมของตัวเองนะครับ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งเกมแต่ของเพื่อนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีความสนุกสนานมีกิมมิคมีกลไกที่มีความแตกต่างกันครับ แล้วก็มันทำให้เราเห็นรูปแบบการเล่นที่มีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบเกมของตนเองได้ในการจัดการเรียนการสอน หรือการนำบทบาทของวุฒิสภาเนี่ยมาใช้ในการทำบอร์ดเกมได้มากขึ้นครับ เกมที่ demo คิดว่าสามารถนำไปใช้ได้ครับ เพราะว่า ตอนต้นแบบก็มีการ brainstorming ที่มีการนำบทบาทหน้าที่หรือว่าองค์ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับวุฒิสภาเนี่ยมาประยุกต์กับการใช้บอร์ดเกมนะครับทำให้เหมือนองค์ความรู้เนี่ยมีความสนุกสนานในการเรียนรู้มากขึ้น ซึ่งสิ่งที่ได้ทำวันนี้เนี่ยก็สามารถพัฒนาต่อยอดให้มันดีขึ้นได้ จากตรงนี้ครับไปดีขึ้นเรื่อยๆ จนสมบูรณ์ในครั้งหน้าครับ ก็อยากให้วุฒิสภาได้มีการจัดโครงการแบบนี้อีก เพราะว่าจะได้เสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับการนำเอาบอร์ดเกม การนำเอาองค์ความรู้เกี่ยวกับองค์ความรู้ต่างๆ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรักในประชาธิปไตยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการเรียนรู้ผ่านสิ่งที่เกิดความสนุกสนานได้ครับ สนุกมากครับ